เท่าไหร่ปู่
อายุก็เจ็ดสิบเอ็ดปี
อืม
อืมนี่นเพราะว่าปูลอยขึ้นได้
คิดว่า
อืม
เอามาสร้างบารมีนี่ลองเบิ่งมันสิเป็นจังได
อ่า
ครับ
ศาลาก็บ่มีว่าสิเฮ็ดศาลา
ครับ
ถม
อานาแรกนี่ว่าสิบวชชีพราหมณ์ในความหมายเฮาน่ะ
ถมถมถมดินไว้นะบ่ปู่
อืม
แม่นล่ะ
โอ
อ้
มันก็เลยว่าท่านได้พร้อมบันไดก็ว่าสิ
ืม
อย่างนั้นก็สิเสาเต็นท์เพิ่นมาจังก่อน
ครับ
คันคันมันบ่ทันพร้อมเอาใส่เต็นท์เพิ่นมา เลาะเหรียญท่านว่านี่ล่ะจักสิแม่นปลายเดือนหรือต้นเดือนเมื่อกี้
ออกภาษานี่มันบ่ปู่
อืม
เอาคนเอาคนใช้แล้วพุ่นน่ะ
ภาษาแล้วมีงานใหญ่ที่สุด
อืม
อืมคิดว่า
บวชชีพราหมณ์
บวชชีพราหมณ์ลองเบิ่งทดืสอบจิตนำ
อ ม
ครับ
อ่า
ตอนนั้นจะเป็นไปจังใด
อ่า
ว่าสิช่วยเหลือญาติโยมได้ส่ำใด
อืม
อื
นี่ในหลักการมันเถาะ
ม
แสดงว่าสิเปิดเต็มสูบแล้ว
ยูโท
คิดว่าก็ต้องรู้จักกับรู้จักว่าหั่นล่ะ ว่าสิช่วยเหลือมนุษย์ได้แบบใด
โอ้
อืม
ครับ
ซอยทั้งโลกและทั้งธรรมล่ะตามเฮาไปอยู่ไสมาก็ได้เนาะ
อ่า
ครับ
อ่ะก็แล้วแต่บุญวาสนาคนมันบ่เท่ากันอยู่แล้ว
อืม
อ่า
คุณผู้ใดหลาย
อืม
มาความสั่งความบุญน้ำเพิ่นพี่น้อง
อืม
อ่า
เพิ่นเปิดตัวแล้ว
อ่า
อยู่ในป่านี่โหจะมาทางมายากขนาดนี้ถ้าเป็นลักษณะนั้นนี่
ปู่กลางดงพี่น้องเนาะ
ครับ
วังหันก็บอกลูกศิษย์ลูกหา
ก็ถ้ามาเส้นเทิงก็ใครอย่างน้อยพอ
ครับ
อ่าห้าสาม
เส้นเทิงก็ได้นี่เส้นเส้นไปแข้งสีนี่ก็ได้อยู่
ครับ
ง่ายอยู่
อื
สิ
อืม
ม
ว่าว่ามันนี่มันเขาเจ้าเกตมักง่ายโพด
อืม
ครับ
อืม
ไปเกตถมคลองมันก็น้ำมาล้นติบอยู่เนาะ
อืม
ถ้าแม่นเปิดตัวมาดังๆมานี่สิบ่ได้ปวดท้อลูกหลั่งเขาเออคนกรีดเขาบนบ่
อืม
ก็
แม่บ่นอนเด้เนาะ
ก็แล้วแต่บุญบารมีอันนั้นเนาะ
ครับ
โค้งสุดท้ายยังบอกลูกศิษย์ห้าสามตัวเก้าว่าปูสี่ห้าสามตัวเก้าว่า
หาตัวเก่าหั่นแหล้วรถ
โอ
ห้าสามหกสามผม
้
อันใด
จับใส่กันเนาะหกห้าสามเนาะ
อ่า โอ้ บอกว่าเน้นเน้นนักนักๆเลยว่าสั่นพี่น้อง
อืม
เนาะ
แม่น
ผู้ใดโทรมามันเรื่องตึงเถื่อนว่าที่ผ่านมา
สายใหม่เลย
อืม
เพิ่นฮู้ว่าปู่มาอยู่นี่แล้ว
อืม
โทษนำบ่สันนั้นเลยบัดนี้
วันนี้ก็ฝันอยู่แต่บ้านในบ้านเน้นดอก จบ
ว่าความฝันคือฟังเนี่ยไหมปู
เออครับ ฝันว่าที่แรก เอ้ากูเฮ็ดจังซี่เขาสิว่ากูอวดอุตริว่าว่าซั่นในฝันเด้นี่
ครับ
บ่บ่แม่นนักบ่ได้อวดหรอกว่าซั่นเพราะมันตัวลอยขึ้นเองว่าซั่น
ครับ
โอ้
ตัวลอย
โอ้เลขฝัน
เออลอยฝัน
เลขนิมิต
ฝันว่าเจ้าของร้อยขึ้นเองบ่ปู
ฝันว่าตัวเออตัวมันลอยไปเอง
โอ
อืม
อืม้
เลขฝันนั่งอยู่ดีร้อยขึ้น
เออ เออลอยไปวันนี้ก็มันเป็นลักษณะเป็นงานนั่นล่ะ
อ่าอ่า
อ่าเป็นงานนี้เขาเจ้ามันเป็นวัดผู้
ครับผม
วัดผู้หันเขาก็ว่างสิยังไล่ลงมาจาก ทำบุญนั่นแหละเข้าไปทำบุญ
อืม
ครับ
แต่เฮาบนคนอยู่หันเฮาไปพักซื้อ
อืม
อยู่สถานที่นั่นน่ะมันมีศาลปู่อยู่หันพร้อม
อืม อืม
ครับ
เฮาได้เห็นต้นเงินได้หันต้นนึง
โอ้
อ่าเขาก็เอาต้นนึงลงมาจากข้างเขานั่นล่ะต้นนึงจากเขาสิถวายใส่เฮาก็บ่จักดอก
อื ม ครับผม
วันนี้
อืม
บังเอิญตัวเฮาลอยไปบัดนี้ลอยทางนอนนี่บอนบอนบอน
หือ
ลอยทางนอน
นอนร้อย
อ่า
นอนคือยัง
นอนเออคือจังพุทธเจ้าที่อันนั้น
อ่าอ่าอ่า
มันมันแข้งเลยเหรอครับ
ปาง
เออนอนลักษณะ
นอนตะแคง
โอ้
แข้งกับว่าแข้งขับปานไหนดอก
ครับ
ลอยขึ้นพร้อม
อืมลอยแต่ลอยบ่สูงปานไหนนี่
โอ้โห
วันนี้ก็เลยว่าคนมาเห็นสิบ่ว่าเฮาอุดอุดอุดอุตริว่าว่าซั่นเฮาเฮาในฝันนี่นี่
โอ้ในฝันกันเลย ครับผม
บ่บ่แม่นว่าหรอกว่าซั่นเพราะมันลอยเองว่าซั่นเออ
โอ
พ้อลอยเองเราก็ประมาณสามเมตรนี่ล่ะจากหัวคนขึ้นไปนะ
อ่า
บ่สูงบัดนี้ก็เลย ย้อนลงมาพอออกนึงเลย ไปเอาบ้าไปหับเอาหับเอาล่างเฮานอนนอนอยู่น่ะ
ครับ
โอ้บ้าไปรับบอก
เอาไปเพิ่นก็ไปนำกันเด้บัดนี้
อ่า
ไปไปซ้ำนั่นล่ะซ้ำเฮาก็อยู่บาเพิ่นเพิ่นก็ย่างบาก็คือคือย่างนี่หังหังบ่คือย่างมัน
ครับ
อ
ดอก
เออแบกืปูไปเลยว่าเถอะ
ม
เออ
อื
อ้อมเขาอ้อมไปอ้อมมาเข้าประตูทั้งสอง
ม
ครับ
อืม
อืม
ออกประตูแรกไปเข้าประตูสองมันเถอะ
โอ้
อืม
นี่คือเป็นคันว่าพระก็เป็นนิมิตเนาะ
ครับผม
อ่า
บ้านเฮาก็ฝันเนาะ
ครับผม
ครับผม
เออบ่แม่นอุคคหนิมิตดิอันนี้
อื
ครับผมอืม
เป็นเป็นนิมิตซื่อๆ
ม
ครับ
อันไหน
อืม
กะพี่น้องกะในยิ่งได้ฟังกะพิจารณาเอาเองตาม
ครับ
ความเป็นจริงมัน
ครับก็เราไปตามความฝันเนาะปูเนาะ
นิมิตจังซั่น อืมอืม
อื
อันว่าวัดสวรรค์ก็ว่าฝัน
ม
ครับ
พระก็ว่านิมิต
อืม
ครับ
อื
อ่าอ่านพระพุทธพระพุทธอ่าอ่าพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าสุบินนิมิต
ม
ครับผม
อาคารพระพุทธเจ้านั่นน่ะ
ครับ
อืม มันนี่พูดตีเป็นจังไดครับ
ยังบ่ทันตีพอออกเพราะว่าตอนนี้ยังยังต้องพิจารณาอีกเพราะว่า
อืม
อ่าคอยกันกล่องอีกเทื่อนึงก่อน
ครับ
อืม
ก็อายุปูแล้ว
นะ
อายุปูเนี่ย
อ่า เท่าไหร่ปู
อายุก็เจ็ดสิบเอ็ดปี
อืม
อืมนี่นเพราะว่าปูลอยขึ้นเด้
อ่า
ตัวปูลอยขึ้น
อืม
อ่า
มันนี่เลขสูตรปูเฮ็ดไปไปมีจับคู่จักโตไปครับ
บัดเทศ อ๋อยังว่านี่อยู่
อืม
อืม
อื
ว่า
ม
เห็นว่า ให้มั่นใจคนนี้ก่อนก็ว่างวดหนึ่งสองงวดก็ให้มันได้สั่งรถสินะ
ครับครับ
อืมคือเอาเป๊ะๆเลย
เออ
เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยแข็งๆแล้วจะปูเนาะ
อ่า
โอ้อายุปูเจ็ดสิบเอ็ด
เนี่ย
พรรษาเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยก่อน
เจ็ดสิบเอ็ดปี
เจ็ดสิบเอ็ดปี
อืม
เอาผู้ชายแบกดิ
แล้วผู้ชายสองคนแบกนี่
แม่น
ผู้เดียวแบบเฮา
ผู้เดียว
ผู้เดียวบอก
อ่าแบบผู้เดียว
อ่า
โอ้
ผู้ชายผู้เดียวเด้แบกขึ้น
ห้าเจ็ด
อ่า
บ่าเด้
ห้าเจ็ดหนึ่งเนาะ
เออเนาะ
เออ
อ่า
อืม
ผู้ชายแบกขึ้นบ่าเด้
เออแต่ว่าปูนี่อยู่เทิงเด้
อ่า
ผู้ชายอยู่ข้างล่างเอ้า
เออ หาเจ็บบ่
เฮ้ยว่ามันแม่นหรอวะสนะ
อ่าแบกขึ้น
ห้าเจ็ดน่ะแม่
เออ
ขึ้นบนนี่
เออ
แบกร้อยความนี่
เออ เก็บหนึ่งห้าเจ็ดนี่เดียว
เออ
อืม
อืม
เอาง่ายๆนี่แหละจี
เออ
คือแบกกันเลยดิแบกผู้ชายหาเยอะใส่แบกปูเนาะปูก็น้ำเจ็ดจ้ะเนาะ
แบกไปได้นี่เออ เออ เออ
โอ้โธ่
อายุก็เจ็ดสิบพอดีเลย
อ่า
เจ็ดสิบเอ็ดพอดีเลยโอ้ยก็ห้าเจ็ดหนึ่งหาหนึ่งหาเจ็ดนี่แล้วเจ็ดหนึ่งหาหนึ่งหาเจ็ด
อ่า
ตัดได้นี่
อ่า
เออห้าเจ็ดหนึ่ง
โอ
เออ
เออ้ ตัดสามตัวเลย
ปัดโธ่ อ่า
โอ้อืมเอา
อืมปูขึ้นมาจากไหนปูมีเข้าว่าลักษณะนี่ นี่บ่ให้อยากเปิดเผย
ถ้าท่านจะเปิดกาวมันใจคนนี้กันก็ว่าออกไปมันได้ผลโดยที่นะ
เออ
พวกพวกลูกตีตีไปในใจเคียงมาบัว
อืม ไก่เคียงบ่มีในใจ
มันก็มีส่วนแน่อยู่
โอ
โอ้มีเข้าโค้งอยู่ว่าปู
้ ครับ
อ่า
โอ้โธ่แสดงว่าถูกต้องแล้วพี่น้อง
เออแสดงว่าเขาตีไกลละ
อ่าอื
บ่ไกลละก็ถือรถไป
ม อืม
เออ
ถือรถละ
ถือโดนแล้วจี
อืม
แบกร้อยเนาะ
แม่น ลองลองลองมาเดี๋ยว
อืมบ่ได้ตกพื้นนี่ลูกศิษย์หับอยู่เนาะ
เออ
บาหับไหม
เดี๋ยว
อืม
อยู่เทิงบาอยู่
อ่า
อืม
นี่โธ่
โอ้ อืม
โอ้ค่าสามตัวก็ห้าเจ็ดหนึ่งเลย
แม่น
เด็กงามเห
อ่า
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ย
อืม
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 เอา เพราะว่า ผู้ใดก็สิตีคือกันว่า
อ่าอ่าคือความนิมิตของปู่
เออ เอออืม
อ่า บ่อยากเว้าดอกพี่น้องแต่ว่าให้พิจารณาเอา
เอออืม
อืม
ปูคนจะว่าไก่เคียงอยู่
ใกล้เคียง
บ่ว่าไก่เคียงหรอว่าแม่นรถล่ะ
อ่า เออ โอ้
ฝากไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเลย
เอ
เออ
นะครับพี่น้อง
อ
เพราะว่าโค้งสุดท้ายมาหาปูมันอีกทีนึง
อ่าสูตรกับว่าได้เฮ็ดติปู่
บอกว่าเนี่ย
อืม
โอ้พี่แต่นิมิต
อ่าอันนี้ไม่ได้
อืม
โอ้โธ่
แต่ว่าปูว่า
เฮ้อ
ออกจากประตูหนึ่งไปเข้าประตูสอง
อืม
เฮ้อ
อ่าฟัง
หามกันนะไปหามกันมา
หามหามปูไปเออแบกปูไปอ่ะปูก็นอนไปแค่ละ
อ่า
จากประตูหนึ่งไปเข้าประตูสอง
โวดกันอยู่หั่นบ่
หือ
มันเป็นอะไรแบบมีอะไรเพิ่มเติมบ่
หือ นี่หนึ่งสองกันแล้ว
โอ้หนึ่งสอง
เออประตูหนึ่งไปประตูสอง
อ
อืมื เห็นว่าอะไร
ม
จากประตูหนึ่ง
เออไปเข้าประตูสอง
อ่า
โค้งโค้งโค้งไปประตูสอง
แต่ว่าปูบ่เข้า
เออโค้งไปประตูสองอืม
อ่า
อืม
ว่าอืม จากประตูหนึ่งโค้งไปประตูสอง
ประตูหนึ่งบ่เข้ามันบ่ปู
ฮะ
ออก
ประตูหนึ่งบ่ได้เข้า
ออกออกมาสิเขาเป็นสั้นนะ
เออออกจากประตูหนึ่งไปเข้าประตูสองโค้ง
โอ้ครับ
อ่า
ไป
เอาละพี่น้องออกจากประตูหนึ่ง
เออ เออ
อ่า เออ
นี่รางวัลที่หนึ่งเสร็จแล้ว
เออ
เออ
อืม กันว่าออกจากประตูหนึ่ง <laughs> เออ
ออกจากประตูหนึ่งแล้วพี่น้องฟังไว้ดี
อ่า
เออ เอาฟังดีๆ
อืมเอา
ในเบื้องต้นเนาะ
อ่า
ตัวนี้ไปก่อนในเบื้องต้นอืม
เอาตัวอายุปูดีเนาะ
อายุปูนี่แหละกับผู้ชายมาแบกนี่แหละ
แล้วก็ มาแบกปูดีละไม่ลงพื้นเด้
อืม ว้าอืม
เลขนิมิตเพิ่นแม่นแม่นเด้พี่น้อง
อ่า
เลขนิมิตขอให้เพิ่นได้นิมิตนี่โป๊ะเลยเด้
เออ โอ้
ปูร้อยองลงลงอยู่แบกใส่บาไปบ่ให้ลงพื้นเลย
อ่า อ่า
บ่ให้ลงใส่ขี้ดินเลยนอน
อืม
ไว้
คือว่ามันชุดบนหมดเนาะ
โอ้ยนอน
อ่า
คำว่านอนไปแบบนี้สิบ่ได้นอนอยู่นอนกินซะบ่ล่ะ
โอ้โห
เออ นะ
ห้าเจ็ดหนึ่ง
อืม นะ
ห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหาหนึ่ง
อ
เออ
ตัดออกมาแล้วเนาะ
ื
แมนอืม
ม
พี่น้อง เอฟ ซี ก็ไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ
อืม โอ้
แต่ว่า ออกจากประตูหนึ่งไปประตูสอง เอฟ ซี ตีเอาเดี๋ยวสิมาตามอีกทีหนึ่ง
อ่ะ
เนาะ ครับปูเพิ่น มาเขามานิมิตโตนี่แหละเข่งๆว่าสั่น
อ่ะ
อืม เอา
อืมว่าง
เอฟ ซีครับผม
ว่าง อืม อ๋อ
เอาฟังความฝันหลักไปพิจารณาเบิ่งเอาครับ เอฟ ซี ครับ สำหรับแนวทางของปู่ฝัน ลอยขึ้นเทิงฟ้าแต่ว่าขึ้นไปสูงประมาณ สามสี่
อืม
เมตร บัดลอยลงมามีผู้ชายผู้หนึ่ง เอาบามาแบกปูไว้ปูกับบ่พับบ่งอเล่นบ่ปู
บ่
แข็งกิเด้ไปกันเลย
อืม
อ่าครับถ้า
โอ้
ถ้านอนวันหน่อย
เออทานอนไปกันเลยคล้ายๆกับพระพุทธเจ้าพระปางนอนครับพี่ผม เอา
อืม
สุกๆมันๆครับ เอฟ ซี ครับผม
อืม เอาเบื้องต้นก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ
ครับ
อืม อืมห้าสิบเจ็ดโอ้เจ็ดสิบเอ็ดปีที่ปัว
เออ หาเจ็ดกับหาหนึ่งตัวเดียวกันนี้เห็นบ่ล่ะ
อืม เออเนาะ
เอ อ
อื
ว่าได้เปรียยากเลย
ม อืม เอาง่ายๆพี่น้อง
ครับ
มันมีอะไรมาก เนาะพิจารณาเอา
ครับ
อืม อ่าสำหรับแนวทางปู่กลางดงพี่น้อง เนาะได้แค่ห้าเจ็ดหนึ่งครับ เนาะแล้วก็อย่าลืมตัดห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดครับ เฮงเฮงปังปังทุกท่านสวัสดีครับ